ตอนนี้มากันแล้วนะครับผม ช่างเทินบอลเพน ลงมาเลย ช่างเทินวันเพ็ญครับช่างเทิน ช่างเทินขึ้นมาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วท่านได้ทำการพิชิต สันคมมีดเป็นที่เรียบร้อยเป็นไง
ทางสนุกครับ
สันคมมีด
สนุกสนุกทางสวยสวยเลยครับ
สนุกไหม มันจริงๆนี่คือล่าอะไรเดินป่าสน
อ๋อ
เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วพี่
วันนี้พี่ได้ขึ้นมาเส้นที่ไม่ธรรมดานะครับโดยปกติ
อืม
โดยปกติเขาจะขึ้นเส้นสากันนะครับ
โอ้ยแนะนำเส้นนี้เลย มัน
วันนี้เราขึ้นสันคมมีด
มัน
ต้อมต้องกระชายดำเอารถอะไรมาเนี่ย
โอ้ยซุปเปอร์คัพครับแดด
ซุปเปอร์คัพแดดครับผมโอ้
แดดเสื้อลม
โอ้เลีย เลียเลียแต่ต้นอ่าแต่ผมถึงอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมถึงอ่ะผมขี่ได้อ่ะ ตอนนี้เพื่อนพี่ไปไหน
ขึ้นมาเดินถึงแล้วพี่
ฮะ
เดินมาถึงแล้ว
เดินมาถึงแล้ว
เดินมาพี่วัดเลย
ทำไมต้องเดินนะพี่
ฮะ
ทำไมต้องเดิน
ไม่รู้มัน
ฮะบอกบอกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ on air หน่อยจะได้บอกบอกบอกอะไรไปแกหน่อย
ฮะ ไม่รู้
ฮะไม่รู้
อ่อนแออะไรที่หายเลย เสียหมดเลยเสียระบบเลย
วันนี้นะครับ ต้อมกระชายดำนะครับ มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ได้พาช่างเทินวันเพ็ญนะครับ ช่างเทินของเรา ก็ติดตามกันมานานเลยนะครับช่างเทินเจอกันโอ้ยแต่แต่หลายปีมาแล้วนะครับช่างเทิน เดี๋ยวเรารับชมครับเพื่อนแกเพื่อนแก เพื่อนแกกำลังมา อยู่ตีนเนินนู่น ไปรับชมครับก็ให้ช่างเทินนะครับเป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆที่เอามาด้วยนะครับ
ครับผม นี่
จะได้พูด
ต้องทิ้งอย่างเดียวครับ
จะได้ จะได้พูดเต็มปากว่าเราได้มาสันคมมีดแล้วนะครับ
ใช่ต้อง
ไม่ธรรมดาสนุกด้วย
อืม
นะต้องต้องมาลองต้องมาลอง
ครับผม เส้นนี้แนะนำเลยครับ ต้องลองครับ มันมันจริง
ถ้าถ้าชุดนี้ไม่ใช่ช่างเทินผมก็ไม่พามานะ
อืม
เข้าสันคมมีดกี่โมงนะโอ้บ่ายสาม
อืมสี่โมง
สี่โมงโอ้
สี่โมง
อะเป็นกำลังใจครับ มาแล้วเว้ย ชุดปีท้ายครับ จิรวัตรลางนะครับ มาแล้วจิรวัตรลางน้ำ สองสามศูนย์นะครับ ที เค ดี เอ้า อยู่ตรงนี้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อ๋อขึ้นมาได้ลงเดินไปช่วยกันนี้หรือยังไง พอลงไปถึงปั๊บขึ้นมาได้ปะ
เร็ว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  ตอนนี้ขาดหนึ่งนะตอนนี้ขาดหนึ่ง เป็นกำลังใจก่อน เสียงกำลังมา ก็เอาช่างเทินมาฆ่าก่อนนะครับเพราะว่าแรงมันเยอะช่างเทินเนี่ย มา มาแล้วมาแล้ว โหตามกันมาเลยนะครับ มาแล้ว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  โอ้โห มากันเป็นขบวน แก้วครับมอนมอเตอร์ครอส เออไปว่าไปเลยผมกล้าเปลี่ยนคาดมานี่นะ
ตั้งคาดเนี่ยตั้งใหม่
ตั้งตั้งยัง
ผมกล้าเปลี่ยนคาดนี่นะ กล้าเปลี่ยนคาดเอ็มกล้าเปลี่ยนทื่อเนี่ยคาดอ่ะ
ให้ปั๊บใหม่
เออ
มาได้ไหมนะ
ไม่ได้พี่
งั้นก็ต้องเอาลงมันลงอย่างเดียวใช่ไหม
ลงนี่เลย
ดันดีกว่าปะ
ไปลงพุ่นเลยได้เหรอ?